สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวมฤตยูค่ะ ซึ่งในวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคม ปี 2566 นะคะ ดาวมฤตยูจะทำการโคจรถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษมากุมร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะ และทำมุมจตุโกณกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ มีผลต่อทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ อิทธิพลของดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนในเรื่องของภัยอาเพศ ในเรื่องของการหมดยุคหมดสมัยของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการปฏิวัติปฏิรูปนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวมฤตยูได้ทำการโคจรออกจากการทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคม ปี 2566 ค่ะ ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเศษๆนะคะ ที่ดาวมฤตยูจะออกจากลัคนาราศีเกิดของคุณ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะ ไม่แพ้ลัคนาราศีเมษเลยนะคะ แต่เจ้าภาพหลักของชาวพฤษภนั้นจะเป็นเจ้าภาพในด้านดีๆ เพราะดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ เป็นดาวแห่งการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะคะเป็นดาวแห่งความตายได้ออกจากการทับเนื้อทับตัวของคุณแล้วนะคะ ต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ ที่ดาวมฤตยูได้โคจรเข้าทับลัคนาราศีพฤษภนะคะ เข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั้น จะทำให้คุณมีความหนักใจ นะคะมีความเครียดมีเรื่องที่ต้องจัดการมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเลือกนะมันเป็นเหมือนทางแยกมันเป็นเหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวหรือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยอยู่ดีๆฉันต้องมาเป็นแบบนี้เหรออยู่ดีๆฉันต้องมาทำงานนี้เหรออยู่ดีๆต้องมาร่วมงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเจอเรื่องราวหลากหลายประการอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้นะซึ่งการที่ดาวมฤตยูโคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณนั้นแน่นอนค่ะมันมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากกว่าเรื่องดีต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้แต่ในจังหวะวันที่1ธันวาคมปี 2565 เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูออกจากการทับเนื้อทับตัวของคุณแต่เป็นการออกชั่วคราวนะออกไปจนถึงวันที่8มีนาคมปี66ระยะเวลา3เดือนเศษตรงนี้ที่ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศวินาศเป็นเรือนเสียดาวมฤตยูก็เป็นดาวร้ายนะคะดาวร้ายเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนร้ายกลับกลายเป็นดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคุณถึงได้รับอิทธิพลด้านบวกอย่างมากจากการโคจรยกย้ายของดาวมฤตยูในครั้งนี้นะคะคือคุณมีแนวโน้มที่จะปรับดีขึ้นในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านการงานด้านความรักด้านสุขภาพมีเกณฑ์ปรับดีขึ้นหมดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ท่านใดจะปรับดีขึ้นเยอะปรับดีขึ้นน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและบุญวาสนาด้วยนะคะมันไม่เหมือนกันทุกคนอยู่แล้วต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้บางคนได้รับอิทธิพลดีมากๆบางคนได้รับบางส่วนบางคนได้รับน้อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แนวโน้มหรือทิศทางทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพจะมีเกณฑ์ขยับดีอย่างแน่นอนค่ะในด้านการเงินแน่นอนเลยนะเงินจะคล่องตัวโฟลว์มากขึ้นคุณมีเกณฑ์ได้เงินแปลกๆนะเพราะดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนวินาศวินาศหมายถึง ทางไกลทางต่างประเทศวินาศหมายถึงพังเสียหายวินาศหมายถึงเบื้องหลังเพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานที่ต้อง support คนอื่นงานแก้ปัญหาอันนี้จะมีมุมที่ดีมากๆมีเกณฑ์ที่จะได้ออเดอร์มาแบบแปลกๆได้ออเดอร์แบบฟลุกๆเข้ามาจากลูกค้าแบบนี้ก็เป็นไปได้ส่งผลให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นเงิน flow ดีมากขึ้นคุณมีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อนได้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนหน้านี้ถ้าเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินติดขัดนะคะมีคดีความต่างๆนานาในระยะเวลา3เดือนเศษๆตรงนี้ก็จะได้คลี่คลายด้วยค่ะและระยะเวลา3เดือนเศษๆไม่ได้หมายความว่าเริ่มนับตั้งแต่ ดาวมฤตยูโยกย้ายปุ๊บเรื่องดีๆต้องเกิดขึ้นกับคุณเลยทันทีมันไม่ใช่แบบนั้นบางคน ดาวมฤตยูโยกย้ายไปแล้ว1เดือนถึงค่อยเกิดเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ได้บางคนหลังจากโยกย้ายเพียง2สัปดาห์เกิดเลยแบบนี้ก็ได้มันเป็นไปได้หมดเลยมันขึ้นอยู่กับจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะส่วนในด้านการงานแน่นอนค่ะจังหวะที่ดาวมฤตยูทับตัวของคุณก่อนหน้านี้นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังค่ะมีเกณฑ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากจะวุ่นวายกับใครอยากจะเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะหรือบางทีมันก็จะเป็นเหมือนกับสองร่างอยู่ในตัวคนเดียวคุณจะเป็นลักษณะนั้นนะคะคืออีกร่างหนึ่งของคุณจะคิดว่าทำเลยทำเลยอีกร่างหนึ่งก็แบบอย่าพึ่งดีกว่าคิดก่อนไตร่ตรองก่อนมันเป็นเหมือนสองคนในร่างเดียวที่คอยทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลานะคะแต่จังหวะนี้ดาวมฤตยูหลุดพ้นออกจากการทับลัคนาราศีเกิดคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆและการริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นด้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเป็นงานแปลกๆเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณจะได้รับเลยประมาณนั้นนะคะได้รับโอกาสดีๆทางด้านการงานมีเกณฑ์ได้ติดต่องานทางไกลทางต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยขึ้นนะคะในเรื่องของการงานก็จะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกันและต่อมาในเรื่องของสุขภาพก่อนหน้านี้ที่ดาวมฤตยูโคจรทับเนื้อทับตัวคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดบางคนเป็นไมเกรนบางคนเครียดลงกระเพาะบางคนปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะเพราะการที่ดาวมฤตยูโคจรมาทับเนื้อทับตัวนั้นก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพส่งผลเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะระบบสืบพันธุ์แบบนี้นะคะอาจจะมีปัญหาได้แต่พอหลุดพ้นออกไปจากการทับเนื้อทับตัวแล้วใครที่เจ็บไข้หรือว่าไม่สบายอยู่มีเกณฑ์ได้เจอหมอดีหมอเก่งค่ะมีโอกาสได้รับการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือร่างกายคุณก็กลับกลายเป็นฟื้นฟูค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้คือจังหวะดีๆหลายๆอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอนเลยค่ะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ดีมากขึ้นก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อยนะสำหรับใครที่มีคู่มีคนรักนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูซึ่งเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรมาทับเนื้อทับตัวอารมณ์ของคุณมันแปรปรวนมากๆเลยนะชาวพฤษภนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็ทะเลาะอ้าวอยู่ดีๆเพิ่งทะเลาะเสร็จมาอ้อนเราซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณจะเจอคนรักที่อารมณ์แปรปรวนหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นตัวคุณเองที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะคิดอีกอย่างนึงทำอีกอย่างนึงหรือพูดกันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนคุยกันคนละภาษาอันนี้คือช่วงที่ผ่านมานะแต่ระยะนี้เริ่มดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ฟื้นตัวได้คุยได้ปรับทัศนคติได้จูนหากันได้ปรับความเข้าใจให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะความรักความสัมพันธ์ก็จะดีมากขึ้นใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับชาวต่างชาติมีเกณฑ์ได้เจอกับคนทางไกลหรือเจอรักผ่านทางออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในจังหวะที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ที่เรือนวินาศตรงนี้อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวเสียโคจรมาอยู่ในเรือนเสียมันก็จะมีเหตุการณ์ที่จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีแต่ไม่พอเท่านั้นมันก็ยังมีเรื่องราวที่คุณต้องระมัดระวังอยู่ค่ะคำว่าวินาศหมายถึงความลับคำว่าวินาศหมายถึงการเสื่อมเสียนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงตรงนี้ต้องระวังให้ดีสำหรับชาวพฤษภอย่าพยายามทำอะไรนอกกฎนอกกรอบอย่าทำอะไรให้เสื่อมเสียชื่อเสียงตนเองอาจจะมีคนจ้องจับผิดนะในช่วงนี้อาจจะมีคนเพ่งเล็งคุณค่อนข้างมากมีคนใส่ร้ายป้ายสีระมัดระวังการถูกนินทาระมัดระวังการถูกหักหลังด้วยนะคะรวมถึงปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งและต้องระมัดระวังคดีความ หรือถ้าคุณเคยขัดแย้งกับใครนะคะซึ่งเป็นคู่ปรับของคุณเนี่ยอาจจะได้เจอกันอีกในปัญหาเดิมๆอาจจะต้องมาแก้กันอีกอาจจะต้องมาเจอคู่ปรับอีกหรือว่าเป็นคดีความเก่าๆค้างคาคาราคาซังอาจจะลุกขึ้นมา สร้างปัญหาให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะรวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีความลับไม่อยากจะให้ใครรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวนะคะมันมีโอกาสที่ความลับของคุณมันจะถูกแพร่กระจายมันจะถูกแพร่งพรายออกไปมันจะมีคนอื่นรู้นั่นเองนะคะอันเนี้ยใครมีความลับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ข้อมูลไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอเก็บให้ดีแล้วกันนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ